กลับมาแล้วนะครับ Welcome to Thailand Mister Kendo. How are you in Shanghai and Soju? Um, คือไปประเทศจีนมานะครับ ผมรู้สึกว่าซอโซ่คับปากมาก เพราะว่าสำเนียงต่างๆจะซอโซ่หมดเลยสวยจุ๋มจางแสนจงเป็นเสียงจางจางจาง แล้วก็จะเบิ้ลเครื่องรถใส่ตลอดเวลาด้วย <laughs> กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ไปแผ่นดินใหญ่มาสองวันนะฮะ ไปเชียงไฮ้ and โซจูโชจูเออโอเค ถ้าสำเนียงผิดก็ขออภัยคนไทยเชื้อสายจีนที่นี่ด้วย <laughs> ไปมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็ได้ รู้จักอะไรใหม่ๆมากมาย ไม่น่าเชื่อครับว่าผู้ชายตัวเล็กๆอย่างเล็กเหรอ เด็กผู้ชายตัวเล็กๆจากบ้านนอกคอกนาอย่างเคนโดนี่นะฮะ จะพูดคุยแล้วก็ไปเจรจา โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยนะฮะว่าสิ่งที่ผมได้สัมผัสมันสุดยอดมากนะครับ ได้มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับบุคคลท่านหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นบุคคลระดับประเทศของประเทศจีนเลยนะฮะ ที่มณฑลซูโจวนั่นเองนะฮะ ที่ชูโจวที่นี่มีความเจริญทางด้านธุรกิจมากมายเลยนะครับ ผู้คนรวยมาก ถือว่าเป็นเมืองที่ที่รวยพอสมควรเลยนะฮะ ตึกรามบ้านช่องนี่โอ้โหขึ้นกันแบบเยอะมากๆ หนทางก็โอ้โหกรุงเทพเลยครับ ชิดซ้ายไปเลยนะฮะ รถไฟความเร็วสูงเขาก็มีนะฮะโอ้ทางต่างๆดีมาก ตึกรามบ้านช่องเนี่ย แพงมาก ที่นี่ถือว่าเป็นเมืองคนรวย ได้มีโอกาสได้ไป ริมริมเลคทะเลสาบ แล้วก็มีคล้ายๆกับลอนดอนไอนะฮะ ตอนตอนกลางคืนก็ก็ไปมา แต่เขาไม่รู้ว่าเรียกเรียกเรียกอะไร เขาพาไปก็ก็ไป <laughs> เจ๊กลากไปไทยลากมาบักโดไปหมดนะครับ มีของขวัญมาฝากแฟนๆชาวไทยด้วยนะฮะ เดี๋ยวได้ฟังกันครับว่าท่านฝากอะไรมาให้กับคนไทยได้ฟังครับ ผมมีโอกาสเดินทางไปพร้อมกับอาจารย์กวงนะฮะธีรพันธ์ลอไพบูลย์นั่นเองครับ ศิลปินที่วาดรูป แปดสิบสี่ รูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็เดินทางไปทั่วประเทศ เพื่อจะถ่ายทอดพระราชกรณียกิจผ่านทางรูปวาดของอาจารย์นะครับ อาจารย์ก็ก็ก็พาผมไป ก่อนไปนะครับได้เห็นหนังสือ คือไม่คิดว่าเป็นหนังสือเชิญนะฮะ เป็นหนังสือเชิญซึ่งเป็นภาษาอังกฤษ เชิญมา อาจารย์ แล้วก็มีหนังสือเชิญมาที่ผมด้วยนะฮะมิสเตอร์เกรียงไกรมาศพจนสุนทรก็โอ้เขาเชิญนี่หว่าโอโอเคเขาเชิญ แล้วก็คำลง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 ชื่อว่าเชิญเนี่ยนะฮะ น่าตกใจนะครับ มิสเตอร์ฉือจื้อเหวยนะฮะได้เชิญผมและอาจารย์ไปพูดคุยบางสิ่งบางอย่าง ที่จะเป็นข่าวดีให้กับคนไทย คนจีน และก็รวมไปถึงคนไทยเชื้อสายจีนนะฮะที่จะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้แล้วทำไมไม่บอกสักทีเคนโดฮะทำไมไม่บอกสักทียังบอกไม่ได้ครับ ติดตามไปเรื่อยๆนะฮะว่าความสั่นสะเทือนในครั้งนี้จะเป็นเรื่องอะไร แต่รับรองว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก แล้วคุยกับใครล่ะไม่บอกสักที <laughs> คุยกับมิสเตอร์ฉือจื้อเหวยนะฮะท่านเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ชูโจวนั่นเองนะฮะก็ซึ่งเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลพอสมควรนะฮะถ้าเกิด search ใน Google คุณก็จะเห็นประวัติของท่านเยอะมากพอสมควรนะฮะก็ได้ไปจับมือกันแล้วก็พูดคุยกัน แต่ไม่ไม่พูดภาษาจีนนะครับผมพูดภาษาจีนไม่รู้เรื่อง <laughs> พูดไม่ได้ ก็มีล่ามไปแล้วก็ได้พูดคุยกัน ท่านก็มีความชื่นชมในวัฒนธรรมของประเทศไทย ชื่นชมในคนไทย ชื่นชมใน พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ คนจีน ระดับใหญ่ ๆ นะครับ หลายต่อหลายท่านรู้จักพระเจ้าอยู่หัวของประเทศไทย รู้จักสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยว่ายิ่งใหญ่แค่ไหน แล้วอาจารย์ก็นำรูปนะฮะซึ่งเป็นรูปที่อาจารย์เขียนขึ้นมา เป็นรูปของพระองค์ท่านได้ไปมอบให้กับทางมิสเตอร์ฉือจื้อเหวยด้วยนะฮะท่านเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ชูโจว โอ้โหรู้สึกว่าท่านจะดีใจมากที่ได้มีรูปนะฮะ พระราชกรณียกิจอันสวยงามของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะไปมอบที่นั่น คือเขาภูมิใจและเขาก็ดีใจมากๆด้วยนะฮะซึ่งนอกจากจะได้เจอกับท่านเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ชูโจวแล้วนี่นะฮะผมได้ take care นะฮะได้โดน take care เรียกว่าประทับใจมากนะฮะ หญิงสาวท่านหนึ่งที่สวยมาก แล้วก็มา take care ตั้งแต่ตั้งแต่เข้าไปที่ชูโจวเลยนี่นะฮะก็คือหลีหลี่จิงอ่ากงหลี่จิงนะฮะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วย เธอชื่อว่ากงหลี่จิง เป็นดารานักแสดงพิธีกรชื่อดังของประเทศจีน สวยมากๆครับ สวยมากๆนะฮะ คือวัยกลางคนแล้วแหละ ก็เป็นดารารุ่นประมาณสัก ต้อมรัชนีกรพันมณีอะไรเงี้ย ถ้าก็เกิดเป็นเมืองไทยแบบรุ่นแคทริยา แคทริยาแมคอินทอชรุ่นนั้นนะฮะ เธอยังสวยอยู่แต่ก็มา take care พาไปโอ้โหหลายที่เหมือนกัน กับคุณกงลุยจิงนะฮะ แล้วก็ได้รับประทานเยอะแยะมากมาย <laughs> สิ่งที่ชอบมากก็คือการทาน ผมจะเล่า เอ่อไปพร้อมกับรูปดีกว่าเพราะคิดไม่ออกผมได้ก๊อปรูปภาพไว้ เรียบร้อยแล้วนี่นะฮะ ก็ไปถึงที่นั่นเขาก็มีรถนะครับมารับจากสนามบินเชียงไฮ้เชียงเชียงเชียงไฮ้ <laughs> แล้วก็ไปพักที่โรงแรมซึ่งเป็นโรงแรมในอาณาจักรเอ่ออาณาจักรหนึ่งนะฮะซึ่งอยู่ที่ชูโจวนี่แหละนะครับก็สนุกสนานกันไป ก็ก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะเพราะว่าที่นั่นเขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษคือไม่พูดเลยก็ว่าได้นะฮะ คือพูดไม่รู้เรื่องเลยถ้าเกิดไม่มีล่ามผมก็ซื้ออะไรไม่เป็น <laughs> ขนาดจะไปซื้อซาลาเปาจ่ายเงินยังไม่ถูกเลยคืออยากกินซาลาเปาร้านนี้มากคือควันละอุมันแบบโอ้ยน่ากินมากจ่ายตังค์ไม่ถูกแลกเงินหยวนมาแล้วนะก็แอบดูว่าเขาจ่ายกันเท่าไหร่เนาะ <laughs> จ่ายกันเท่าไหร่เนาะปรากฏว่าถูกมากลูกละประมาณห้าบาทไส้บะหึกเลยนะฮะโอ้กินทุกไส้เลยเงินแลกไป สามสี่ พันบาทเรียกว่าใช้ไม่หมดอ่ะที่นั่นของไม่ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ อ่านอกจากว่าจะได้รับประทานอาหารที่อร่อยอร่อยแล้วหนึ่งอย่างที่นักท่องเที่ยวจะต้องไปเดี๋ยวเราถึงอาหารก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวลืม ที่นักท่องเที่ยวต้องไปที่ชูโจวก็คือการไปกินปูขนที่นั่นจะเลื่องชื่อเรื่องปูขนมากคือเป็นปูที่เลื่องชื่อที่น่าจะเลี้ยงเยอะมากๆแล้วตัวหนึ่งก็หลายพันบาท บักโดก็ ฟาดไปสองตัว <laughs> คือรับประทานไปสองคือเขาก็นำมาเลี้ยงนะฮะก็กินเวลากินต้องใส่ถุงมือนะครับใส่ถุงจะมีถุงมือพลาสติกแล้วก็กิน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 เสร็จปุ๊บปวดหัวเลยนะฮะจุกคอเลสเตอรอล <laughs> เพราะมันมันโอ้มันเยอะมากนะฮะแล้วก็มีอีกหลากหลายเมนูนะครับมีเมนูซึ่งเป็นเป็นผักแปลกๆที่ไม่ค่อยเคยทานสักเท่าไหร่นะครับและสิ่งที่ดีใจมากครับเวลาเข้าไปเข้าไปที่ที่ชูโจวเนี่ยอาณาจักรตรงนี้เนี่ยนะฮะเขาจะเขียนเลยนะครับว่า warmly welcome to Thailand คือ เขียนป้ายที่เป็นตัววิ่งอ่ะหน้าหน้าอาณาจักรของเขานะครับเป็นตัววิ่งเลยนะครับแล้วก็ขอต้อนรับคนจากประเทศไทยอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ถือว่าน่าดีใจมากๆนะครับที่ได้ไปเจอกับประสบการณ์การเจรจาการพูดคุยระหว่างประเทศในครั้งนี้กับบุคคลระดับประเทศของทางแผ่นดินใหญ่ก็คือมิสเตอร์ชูจื้อเหวยนะฮะเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ชูโจว ก็ได้ฝากเพลงเพลงหนึ่งนะฮะมามอบให้ สำหรับคนไทยแล้วก็แฟนๆของรายการเมาส์เกินร้อยด้วยซึ่งผมมีของฝากด้วยนะฮะผมติดไม้ติดมือมาจาก จากที่นี่นะฮะมีของฝากมามอบให้กับแฟนๆด้วยเดี๋ยวจะบอกว่าให้โทรมาพูดคุยเรื่องอะไรยังไงเดี๋ยวบอกกันแล้วกันนะครับ